แก่แล้ว <laughs> ไม่ทันแก่อะไร
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
เขาเรียกว่า
เมื่อเจอขายโค้ดก็ฉันจะไป
เขาเรียกว่าตา
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องขายโค้ดนะ
ไม่หมายถึงหมายถึงทุกคนอ่ะไม่ต้องพิมพ์นะงั้นเดี๋ยว
ขาย
มาเจสามสามสิบห้า
งั้นเดี๋ยวเวลาเข้าห้องเดี๋ยวพี่เจรจากับมันเอง
โอเค
พี่แจ็คพี่แจ็คจงทำนายที่พรุ่งนี้อ่าอาทิตย์หน้ามันจะอะไรลง
ปืนเดิม
ไม่รู้
ปืนเดิม ก็คงจะเป็นอัพนั่นแหละหรือไม่ก็คีดอะ
อยากกับไอ้นัทเป็น
เอาตีไปเลย
เทวดาถ้าจะบ้อง
นะ
บาเลตนี่บาเลตคู่
ไปกดดิ
ตุ๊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 
ให้แจม
<coughs> กดเลยพี่ป๊าบ
พี่ปาร์คอยู่บ่
กดเลย
กบฏเมืองลุงเด็กวัดบอยเมืองลุง
บอลเมืองลุงบอยอะไร
เอ้าอะไรวะ
บอลเมืองลุงอะ
วัตถุอันตราย หมู หมู หมูอะไรเนี่ยหมูล้านหันษากระรอกน้อย
เออกูต่อให้กดเลย
นาซีคาซิโอ ฟักกิ้ง
จะเขียนชื่อให้มันอ่านยากกันทำไม ไม่เข้าใจเลย
เพื่อความเท่และความรักอีกัน
อี้กำ กำกำรุดรุด
ชื่อ <coughs> ชื่อพินอคคิโอดิ
กำกำรุดรุดโจ๊ะโจ๊ะ
ยางไก่ โอ้ย เดือดแมนเดียวไก่
เดี๋ยวไก่
ไอ้เหี้ยมันไม่น่าดังได้เหนียวไก่มันมาดังได้ไงงง
อ้าว ตำรวจแม่งหาก็ยังดีอ่ะที่ไหนได้หมามันคาบแดก
โอ้ โห คนหลุดวะ
โอ้ยทำไมมันค้างอีกแล้ว
ไปแล้ว หลุด ในปาร์คหลุด
มึงคิดดูเหนียวไก่ยังรัก
เอ้าเอาติไฟมาอีก
ก่อนแท่นก่อนแท่น ไม่ใช่ก่อนแท่นแท่น ขึ้นหน้าเอ กด
ไม่มีติไฟนะ
มีสีแน่ป่าวะ
น่าจะมีระวัง
ไม่รู้อ่ะผมผม
โอ้โหเยอะโหดจริง
กดไปแล้วไม่รู้น่าจะมี
อ่ะ
ผงโดนระเบิด
เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บ
แท่นตายแล้วนี่นะ
เหนียวไก่มันน่ายังรัก
เนี้ยไก่หาย
อันก็มี
มันวาง ไอ้มันนั่งทำอะไรไม่รู้วางซีหรือเปล่าไม่รู้ของไอ้ตรงแท่นอ่ะ
ท่านก็แสดงว่ามีสี
เหนียวไก่ยังดังได้แต่กูโพสต์ฝุ่นบ้านกูหายเลย
อุ้ย
ทำไมผมค้างวะ
คัมแบ็ก
แย่งที่พี่แบงก์ก่อน
อืม
ไปเลย
รับรับรับทำแยก
ต้องรับเยอะ
อุ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนสเต็ปดีอ่ะ ไอ้อ้วนโผล่มาผมแตกเลยอ่ะ
ทำแยกนี้วะ ตัวหนึ่งสวย
อ้วนสเต็ปดีนี่นะ
ตัวเดียว
เหี้ยเออเหี้ย
อยู่ไหนอะ
อยู่
บีบัสบีบัสเข้าบีเลยบีบัสบีบัส
ไหน
เร็วเข้าบีเร็ว
มีพิษใส่มันพี่มีพิษใส่มันพี่ มีพิษพี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยหน้ากากหลุดปะวะ หน้ากากหลุดปะเปเปิล
เด็ดเป็น
มันหลุดวะ
เหมือนจะหลุดนะไม่ได้สังเกต
กำ
เก็บห้า
โอเคเนี่ยต้นเจ็ดห้า
อีกำ ที่มีจิ้มใส่หน้า
ว้าวเมเปิล เขาเรียกว่าผู้หญิงก็เฟียวได้
ผู้หญิงก็มีเจียวเหรอ
โอ้โหโห
ผู้หญิงก็เจียวได้
ผู้หญิงก็มีเจียวได้
โอ้ เอ้ยบางคนเขาก็ว่านะพี่
นักถึงก็บอกเลิกเลยอะ
เขาเขาว่ากันว่านะเออ เกมนี้สำหรับผู้ชายนั้นผู้หญิงไม่ได้มันมันไม่มันไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยหน้ากาก เท่เลย
ถอดหน้ากากให้ผมใช้หน่อยดิ
อืม หน้ากากสุดยอดเลยอะ
พี่
ผมอยากใช้หัวกะโหลกมากกว่า ราชากะโหลก
อืม ราชากะโหลกคนอยากได้
เขาเรียกว่าราชาวังโลก
ราชาไก่ย่าง
อ้ายก่อนแน่น
ลองปืนใหม่เป็นลองปืนใหม่
อุ้ยระเบิด
อืม
อือหือ อยู่ตรงไหนวะข้างบนเหรออ๋อผมไปแล้ว
มันหนงมีซีปะเนี่ย
อย่างนั้นอย่าไปบวกเลยผม
น่า
อืม
ไม่เสี่ยง
จะมีนะพี่
เย
ไอสัตว์โดนจนได้
้
งอชาโดทำได้ไงอ่ะ
ขวามือขวามือมือ
ไม่อยากเปิด
เอาไอ
ยิงไม่โดน
ไม่ใช่จะกิน ระเบิดไอ้หน้าเลยนะ
เอ้า บอล
ด้านหน้ามันเลยอ่ะไม่มีอะไรบังเลยแต่
เออเฮีย ไม่น่าตามบักพีชเลย
ระเบิดไม่โดน อ๋อ
เจ็บแล้วแหละ
ตามบักพีชไปแตกโบ๊ะเลย
เปิดหน้าครับโชว์สวย
อยู่ในบีตัวหนึ่งวะ
หลังแฮะ
นี่ฮะเลือดเหลือเยอะจังฮะ จัดเลยฮะเปิด โอ้ย มันจะมีซีไหม นิฟเข้านิฟเข้าเข้านั่นแหละยิงมัน เข้าใจไหมเข้าใจไหมเออ
อุ้ย
เข้าเอหัน
โดน
เอ เข้า เอ เลยปึ๊บเข้า เอ ปึ๊บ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 
เข้าวางนี้
วาง เอ แล้ว
อยู่ดี
อยู่ใน บี นั่น
เอ้า
เชนคิวเลย
เพื่อจากร้อยสามสองเหลือสิบเอ็ดไม่ได้อะไรเลย
เสียเลือด ไปถึงงาร้อยกว่าหน่วยเพื่อแลกหนึ่งตัว
ปาระเบิดไปห้องลับตรงไหนอะใครปาตรงนี้
อ๋อไม่มีคนดูหลังเลยเดี๋ยวผมดูเอง
นี่ไงปางนี่ไงพี่
เดี๋ยวผมปาไป
เล็งตรงไหนอะพี่ อ๋อไหนลอง
อ๋อโดนได้ไงวะ
เล็งตรงเนี้ยเล็งตรงเนี้ย
โอ้ยิงจากตรงไหนวะ
ระเบิดสุดดาลังวิวถามเลย
ระวังฝั่งผมบุกมานะ
อ่า
อุ้ยระเบิดระเบิด ลุกลุก
เบิ้ลปาระเบิดไปตรงก่อนโถงหมดเบิ้ลแล้ว
หมดแล้ว
ตอนส่งตรงไหนอะ
กลับไปหมดแล้วกลับไปหมดแล้ว
โอ้โห
แล้วนั่งคานั้นแม่ง
จ้ะ
<laughs> บินเลย บินละบิน
อืมบินลานดินเลยเลย
กระโดดปลาเลยนิด สวย
ไลน์เวลาบล็อกกันนี่แม่งไม่เคยจะบอกอะไรกันเลย
มามาแล้วนี่ไม่จับ
ไม่มีอะไรยิงเล่น
ก็จับโบะอย่างนั้น
ไอ้สองตัวใจเย็น กลับมา กลางแล้ว
ต้น
สวยเยโด
อืม กูเป็นผู้ชายที่ขี้ขลาดมาก
อะไรคือสวยจะโดด
เอ้ยแตก
จะโดด
ซีไซซีไซ
อ๋อ
ชาโดชาโดหลับ
อืม
เมเปิลอีกคนนะ
แม่ง มาเป็นฝูงเดี๋ยวเข้าไป
เมเปิล เมเปิล เมเปิลยังไงเมเปิลหลับ
มันไม่หลับ
ลาบ
เมื่อกี้กูโดนยังไงแม่งยังไม่รู้ตัวอะไรเนี่ย
มึง
<laughs> เล่นบาเลตได้ไหม
เชแท็กได้ไหม
ไม่ต้องเล่นออกมาเลย
<laughs> เล่นไปก็ยิงไม่โดน
ผมเล่นเอง เนี่ยเชแท็กถึงสองร้อย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบุกมาใช่ไหมมาใช่ไหม
เอ้ยเฮ้ยก่อนแท่นเว้ย
ก่อนท่านระวังซีไซ
มันจะหลบอยู่หลังแท่นแล้วก็ปาระเบิดไปก็ไม่โดนนะฮะ เฮ็ด
กำลังจี๊ดเลย
กำลังตีดเลยตายซ้ำ กระสุนมักจะเร็วกว่านะฮะ เดี๋ยวพี่ไปมาเล่นซองกันนี่ใช่ไหม
เปิดหาว่า
โอ้โหปาระเบิดออกไปนอกแมปเลยเฮีย ปาระเบิดออกไปนอกนอกนอกแมปอะไรนะฮะ
โอ้ยแฟต
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี
ซีไฟซีไฟซีไฟ
อยู่ตรงไหนอะ
ข้างประตูข้างในอ่ะต้องเดินเข้าไปก่อน
เปลี่ยนแผน
ไม่ใช่หลังเสานะ ข้าง
ช่วงนี้คอมแปลก
เปลี่ยนเปลี่ยนแผนลงแท่นดิ
ๆสามแยกตัว ตรงแท่นอะน่าจะอยู่บีบักกันนั่นแหละ
ออกไปแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วอื้อหือ
บีบักบีบัก
เดี๋ยวผมไปวางเองพี่ วางเลยนะ
อยู่บีบักตัวนึง
ในคูหลังเอง
วางแน่
ตัวนี้เล่นเลย
เมื่อไหร่ว่าหลังนี้ไง
มีมันมีมันอ่ะไม่ทัน
กำลังแอบโทษทีพี่
โอ
แอบรีแม็ก
้ ไอ้แบงค์เอ้ย
แอบรีแม็ก รีแม็กหมดพอดี
เอ้า
เอ้าทิ้งปืนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอุ๊
เอ๊ะที่ทำไมวันนี้เป็นโหดเลย
ก่อนแท่นมาอีกบอกวะ
งอเมเปิลเก้าหนึ่งนะครับ
อุ้ยไม่ละ
เป็นชิ้นเก้าหนึ่ง
ใครเอายาย่ามาเล่น อ่ะทิ้งปืนอย่างเงี้ยชอบเป็นอะไรกับตัวที
โอ้โหระเบิดเหลือสิบเอ็ดเลยเอ็ด
เมื่อกี้ท่านไอไอโถงโถงบันไดน่ะ
บันไดสามแยก เอาปืนพี่ไหมเนี่ย
ดีวะ
เออพี่
เดี๋ยวบนเป็น
มาเลดใครนะ
มา อู้หูคิดมันแม่นขนาดนี้ ยอม นะที่ถือสู้ไม่ได้เลยผมเนี่ย
ลงมาแล้วนี่หว่า
โอ้โหแมทธิว
หาย ใคร
หนังแอนไม่มี
ไปเลยพี่เดช
อยู่ข้างบนตัวหนึ่งพี่ ไม่เดี๋ยวพวกตาก
มันโดนนี่หว่าทำไมอ๋อไอ้ที่ตายแล้ว ไม่เสียงขึ้นแต่ไม่ขึ้น
อยู่ในบีตัว สามแยกระวัง สวย อยู่ในบีอยู่ในบีอยู่ในบี
เอาละพี่ฟันมันฟันมันพี่ครั้งหนึ่ง
หรือเปล่า
แม่งลุมไปสองตัวเลย
แหมฟังคู่ด้วย
ลุมไปสองลูก
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อื้อหือไม่
พี่แน็ก
ปลาต้อง
แบงค์ใส่
ใส่ฉายา
โกเดือด
ได้เนี่ย
มีดมาแต่
ปลาต้องโกเดือดแล้ว
อินดี้มากอะ
ไม่ใส่ระเบิด
ปลาต้องโกเดือดปลาต้อง
ตัวไปหลังแท่นอ่ะ
เฮ้ย
ใส่ฉายามีดมาแล้วจะทำให้มีดฟันสองทีนะฮะเอื้อเอื้อ
ไม่ไหวแล้ว
ใช่ โมละโมละ
เล่นไม่ออกเลยเป็นไร
ทันมีปะวะ
อุ้ยโอ้ยแม่งเห็นตัวก่อน
อยู่ไหน
โคตรเนียนไหนแม่งเอาควันควันดมควัน
ยาวเหรอ
อยู่บนสะพานบีบัก
สถาน
แม่งโคตรเนียนอะ เอาสไนเอ็มสองร้อยไปวัดกับมันดิ
มันอยู่ในบีบักเหรอ
ไอ้ตรงข้างบนบีบักอะ
ซ้ายหรือขวา
มุมบน ทางบีบักไง
อ๋อ
อ้าว เออเออ <laughs> มุมเดิมๆ
มาเปล่า
<laughs> มุมเดิมๆนั่นนั่นนั่นสามแยก
มือเดิมที่ไม่มีวันเปลี่ยน
สามแยกสองสามตัวเลยแบงค์เอามึงยังไงยังไงยังไง ยังไงปั้น
นะ
โอ้ยดูนักกี้ไม่ยอมดูนักกี้ไม่ยอม
โคตรชุลมุน มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
นักนักกี้โหดเลยอ่ะ
ไม่
มีนายเก็บสาม
สิบเจ็ดสองเอาดิ
เอ้ยสวย
พี่นักไม่ยอมอ่ะ
ยักมุมเมนต์มีนะมุมเมนต์มุมเมนต์
เอ้า
เอื้อ
เอื้อมุมเมนต์
เนี่ยกระตุกเมื่อกี้อะกระตุกนิดนึง
มุมเมนต์ มุมแตก
เฮ้ย
พี่นักไม่มีมุมเมนต์ ไปต้องโกช่วยอ่าซับเลยนะฮะสไนเดี๋ยวจัดเอง
อยู่ไหนพี่
กี่กรรม
จัด
มึงเดินเปล่ามึง ไม่ตายเลย
ตูตี ได้
อุ้ยเลย ผมแย่มีปะ โอ้โห
พี่จัดเอ้ย
ตัวนึงเจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงเจ็บเหลือเหลือห้าเองนะ
ในบี
จนสไนจัดเลย ผมแย่นี่สวย
แต่ไป
นี่สวยก็ยัง
ทำไมหน้าเอเงียบ บอกหน่อยได้ไหมทำไมเอเงียบ
เป็นแบบนี้ ออกอยู่ในบั๊กกันดิ
โอ้โหในบีเยอะพี่ในบีเยอะในบีเยอะในบี
บาบาบา
ในบีเยอะวางเอเลยพี่
บาเลตในบี ในบี
วางเอละ
เอ้ยบาเลต อันนี้น่าจัดปะ
Bomb has been planted.
ว้ายแตงชาโดแล้วแตงชาโดแล้วสบายใจ เอ้ยแตง
เข้าอยู่ใน โอ้ First shot
Red team win.
อุ้ยแตง แตงพี่เดชทำโค้ก
อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
ผม headshot อะ
<coughs>
ผม headshot ใส่เด็กวัดที่เล่นบาเลตอะ อย่างเฟี้ยวอะ
เพราะว่าตอนนี้มัวขี้ตา